ขึ้นไปให้ถึงน้องอย่างเดียวครับผม
สวัสดีทุกท่านครับผม อ่าวันนี้ออกมานะครับ บางเขตฝนตกนะครับผมบ้านผมนะแล้วก็บางที่ไม่ตกนะครับ บางที่ก็ครึ้มอย่างเดียวนะครับผม แต่จังหวัดอื่นเขาตกท่วมกันเลยนะฮะ วันนี้จะพาพี่แป๊ะนะครับ แล้วก็ไปลุยกัน ต้นงิ้วที่ผมเจอนะครับผมถ้ายังไม่มีใครตีเนี่ย ใหญ่ครับผม แต่คิดว่ามีน้ำแล้วถ้าช่วงช่วงนี้นะครับเพราะว่าเขตทั้งที่ผมมาตีรอบนอก บางที่ก็มีน้ำนะฮะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับผมว่าถ้ายังไม่มีใครตีนะครับผม ตอกซอยก็ขึ้นไปดูนะฮะว่ามันจะมีน้ำมากน้อยขนาดไหนแต่สำหรับผมคิดว่า เต็มแน่นอนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ฝนลงเป็นบางพื้นที่นะครับฝน แล้วก็ดอกไม้ดอกหญ้าอะไรเงี้ยมันก็เริ่มงอกงามขึ้นมาในเขตเขตนั้นนะครับ แต่ก็มีบ้างนะครับจากที่ผมถ่ายมาเรื่อยๆนะครับผมจากคลิปหนึ่งคลิปสองนะฮะถ้าผึ้งไม่มีอาหารกินเนี่ยมันจะล้างไปเลยนะครับ ในในในสามเดือนเนี่ยนะฮะ อันนี้ เข้าเกือบเดือนที่สามแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่รังมันแก่แน่นอนถ้าแก่ก็จะไม่ตัดลงนะฮะเอาแต่น้ำนะครับผม โน่นครับผมพี่แปะนะฮะ ขี่ตามตูดมาโน่นนะครับ มาถึงต้นแล้วนะฮะ โอ้โห ใหญ่นะครับผมจากคลิปแรกคลิปแรกจะแค่เป็นวงเล็กๆไม่ถึงต้นใหญ่นะครับจากกิ่งนะฮะ พอคลิปที่สองเริ่มถึงต้นใหญ่นะฮะความขยายของรัง วันนี้มาคลิปที่สามนะครับ ก็ใหญ่แล้วก็ลามลงมาที่ต้นใหญ่เยอะเลยนะฮะ ไปลุ้นหัวน้ำกันวันนี้นะครับตอกทอยโหดๆหน่อยนะครับผม น้องๆที่สนใจทอยนะครับผม ซื้อไปครั้งเดียวเนี่ยใช้ได้ตลอดนะฮะ เนี่ยผมก็ใช้ทอยนะครับผมคือมันปลอดภัยนะครับ ก็ทักผมไปที่เบอร์ผมได้นะฮะศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สอง เจ็ด สี่ หก สามนะครับผมครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ใครที่ไป ใน Messenger ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ นะครับผมส่วนมากจะที่ ไลน์ มากกว่านะครับผม เพราะว่าจะตอบคอมเมนต์ใน YouTube นะครับแล้วก็ไปที่ ไลน์ นะครับผม ลูกค้าผมก็จะอยู่ที่ ไลน์ เยอะนะฮะ ส่วน Messenger ไม่ในเฟซเนี่ยไม่ค่อยได้ไปออนเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าไม่มีเวลาเลยจริงๆนะครับ ก็มีเพจพรานมังกรนะครับผมอันนั้นก็จะเอาคลิปไปลงบ้างนะครับผม ไปครับทำครบกันนะฮะ
ทำครบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมใช้ใบลำไยแห้งที่เขามาทิ้งนะครับผมแล้วก็ มี ไอ้ก้านมะพร้าวแห้งหน่อยนึงนะครับหาครบยากฮะฝนมันตกนะครับผม ยังไม่ได้ใส่สายสะพายนะครับ มากับพี่แป๊ะครับผม
สวัสดีครับ
ครบพี่แป๊ะเหมือนเดิมนะฮะเมื่อกี้จุดติดไม่ติดบ้างนะครับ วันนั้น รู้สึกว่าจะโดนต่อยจนไฟแช็กหล่นปากเลย <laughs> โดนหนักนะครับผม
โดนหนักครับ
<laughs> คือยังมันดับใช่ป่ะครบอะ ครบดับแล้วก็แกคาบชอบคาบไฟแช็กไว้นะครับผมต่อยจนไฟแช็กหลุดปากโอ้โหพกตัวเดียวด้วยครับผมคิดเอานะครับผมว่าการพกไฟแช็กตัวเดียว ตอนนี้แกพกถึงสามตัวแล้วนะฮะ <laughs> ไปครับผม <laughs> มาทำครบกันครับผมไปลุย โอ้มีดเล็กไม่ได้มาเหรอแป๊ะ เนี่ยครับผมการตอกทอยนะฮะ เหยียบสองนะครับผมเหยียบขาละลูกนะฮะ แล้วก็จับกลางลูกหนึ่ง ใช้มือทำงาน อยู่ข้างเดียวแต่พี่แป๊ะก็ถนัดซ้ายทางขวานะครับผม ตอนนี้เพิ่งเริ่มชักใยแล้วนะครับเพราะว่ามันสะเทือนนะฮะ ต้นงิ้วจะตอกลึกหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับผมแต่ตอกแล้วเนี่ยเราต้องถอนออกนะฮะ เราจะไม่คาต้นไม้นะครับ ครึ่งต้นแล้วนะครับ มองดูผึ้งต้องจุดจุดครบนะครับผม เนี่ยครับคือไม่มีสายรัดนะฮะเราก็ คือพยุงตัวเรานะเหยียบถอยนะ จากลูกที่หนึ่งลูกที่สองนะครับ ก็เหยียบนะครับผม ส่วนลูกที่สามจับอยู่ตรงพุงพี่แปะนะครับผม ลูกที่สี่โน่นฮะ ลูกที่สี่ขึ้นไป กวนยัง ตัวกวนแล้วเหรอ ไปเดี๋ยวผมขึ้นนะฮะ ถ้ามีดเหน็บอ่ะ เอามีดขึ้นไปด้วยเหรอ จุดครบก่อน นะเพิ่งแตกต่อยแล้วฮะผมต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าจุดครบจะขึ้นไปช่วยน้องด้วยนะฮะ ต้องให้โม่งลงแล้วครับผมตอนนี้ยังไม่ได้เอาลงนะ ไปลุยกันวันนี้ก็โหดหน่อย เนี่ยฮะหน้าฝนจะเป็นอย่างนี้นะครับผม รองเท้าไม่ถอดนะครับเพราะว่าถ้าต่อยแบบนี้ ถอดรองเท้าไม่ได้ฮะ ติดเปล่าครบแก เออโอเคเดี๋ยวจะขึ้นไปแล้ว ครบพอป่ะแปะ เอาควันขึ้นไปช่วยน้องก่อนนะฮะ ขึ้นไปถึงน้องอย่างเดียวครับผม แตกแล้วเด้อ หายใจไม่ออกบอกนะ เอาควันช่วยข้างบนนะฮะ ผมก็เต็มเลยนะครับโดนขาไปสองทีแล้วครับ ถึงพอพอเปล่าแปะ เดี๋ยวถอยลูกสุดท้ายไม่ถึงใช่ไหม ฮะ ผมสงสารก็แปลงกลางต้นนะฮะ อ่า ฮะ ขึ้นด้วยแต่ ถอยอยู่ล่าง ฮะ ฮะ ถอยอยู่ล่าง เย็น นัวครับ เนี่ยฮะ ได้แค่โม่งนะครับที่กันนะฮะ กางเกงเสื้อไม่ต้องพูดถึงครับผม ถอยไม่พอครับ ขาวกลางต้น เดี๋ยวก่อน เต็มหัวครับผม เดี๋ยวก่อนพี่แป๊ะ เต็มตัวเลย เออ ดอกที่สี่ครับผม <laughs> ฮะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่สาวไม่ได้แล้วเนี่ย ลูด ปึ๊บ อ่ะ กี่ลูก ผมอ่ะ เดี๋ยวต่อยเต็มหมด เอาขึ้นมาหน่อย แกไม่ครบพอเปล่า ไม่พอ ไม่พอกระแป๋งอ่ะ เออไปขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย เชือกติดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเชือกติด มันแตกไปแล้วลอก ต่อให้แน่นเด้อ รู้สึกว่าจะยืดว่ะ มุดเข้าไปนะครับ ได้ยังแปะ ได้ยัง ลุยถึง นางพญา เฮ้ย หากันอยู่บนต้นหนานนะครับผม ไปขึ้นไปเลยของผมเยอะควันอ่ะ แต่ช้าเดี๋ยวครบแล้วหมด จะยุ่ง ดีนะครับผมครบติดดีนะ ต่อยครับผม โอ้โห ติดเดี๋ยว ติดเลยนะ ถอยดอกแน่นเลยนะ ใจเย็นก่อน <laughs> หน่อยเต็มเลย หอบ <laughs> ตอนนี้อยู่กลางต้นอยู่นะฮะ คือเราไม่สามารถที่จะ เชือกทิ้งครับผม อย่างนี้ต้องลุยถึงนางพญาครับ
ขึ้นเลยไง ขึ้นก็หลบเลย
แต่เดี๋ยวล้างเที่ยวล่างพอ